สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะฮะเดือนกันยา สองห้าหกห้า นะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงนะฮะวันนี้ก็ผมจะพามาชมในส่วนตัวรถกระบะนะครับ รุ่นพิเศษของทางค่ายโตโยต้านะฮะก็มีทั้งสองรุ่นสอง สองโฉมเลยนะฮะด้านหลังผมนี้เลยนะครับ เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ สองจุดห้า นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบสี่ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กับ ตัวโฉม Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เช่นเดียวกันนะฮะ ราคาแตกต่างกันแค่ ไม่เท่าไหร่นะฮะสำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับโฉมแชมป์หรือว่าโฉมตัวหน้าแหลมนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย บอกได้เลยว่าสองคันนี้นะฮะรถมือเดียวนะครับ ป้ายแดงเลย แล้วก็สภาพเนี่ยสวยมากนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยนะฮะไมล์น้อยด้วย แล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มเลยทีเดียวนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว ที อาร์ ดี ทั้งสองรุ่นสองโฉม ด้านหลังนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องผมมะเพชรยนต์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าสวัสดีครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะสองคันนี้ จากที่ผมได้เกริ่นตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะฮะว่าเป็นเจ้าตัวนะครับ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับรถกระบะนะครับทางค่าย Toyota ทั้งสองรุ่นสองโฉมนี้นะครับ น่าสนใจมากนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะนะครับไว้ใช้งานนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษ Limited Edition ก็ว่าได้เลยนะฮะเนื่องจากป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะครับตอนนี้ที่เพชรยนต์นะครับตัวพิเศษ นะฮะเฉพาะตัว ที อาร์ ดี เนี่ยเรามีแค่สองคันนี้เท่านั้นนะฮะอ่าระหว่างในส่วนของตัว โฉมหน้าแชมป์กับตัวโฉมหน้าแหลมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหน้าหล่อนะครับสองคันนี้ลูกค้าชอบรุ่นไหนยังไงนะราคาติดต่ออะไรยังไงนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะหรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะเราเปิดบริการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะเดี๋ยวผมจะเริ่มในส่วนของตัว ตัวโฉมหน้าแชมป์กันก่อนนะโฉมหน้าแชมป์คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า ที อาร์ ดี Sportivo นะครับปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะฮะได้เป็นสีขาวนะครับไม่ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น และก็ราคานะฮะหน้าครบนะราคาหน้าครบจริงคันนี้นะครับได้เป็นชุดพิเศษราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีนะ ออกรถศูนย์บาทไปเลยนะฮะแล้วก็เดือนนี้นะครับผมแถมไปเลยลูกค้าอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะ รับไปเลยนะครับส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับใครสนใจบอกได้เลยว่ารีบเลยนะมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับคันนี้นะ ได้เป็นโฉมหน้าแชมป์ไฟหน้าเขาให้มาเป็นโปรเอไฟฮาโลเจนแบบนี้เลยนะฮะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีโคมไฟเดียวกันนะฮะแล้วก็ในส่วนตัว กันชนหน้ากระจังหน้าโฉมด้านหน้าเนี่ยคือดูเป็นสปอร์ตมากคุณลูกค้านะครับได้เป็นกันชนหน้าชุดแต่งสเกิร์ตของทาง ที อาร์ ดี เลยนะ ที อาร์ ดี จากโรงงานเลยลูกค้านะครับแล้วก็คันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซล ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะฮะขนาด สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะฮะโหบอกได้เลยว่า นะครับตัวเครื่องเนี่ยยัง อึดยังทนนะฮะคันนี้ยังไม่ได้เป็นตัวโซ่นะครับตัวนี้จะเป็นสายพาน timing นั่นเองนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่อยเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็ใช้ประมาณ สี่หมื่น กว่าโลนะฮะอ่าแล้วก็เรามาดูในส่วนตัว นะตัวนี้ก็จะมีในส่วนตัวไฟ daytime มาให้ด้วยนะไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับป้ายทะเบียนก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพเนาะนะครับอ่าเลยดูในส่วนตัวล้อแม็กยาง นะนี่ชิ้นที่สองก็คือตัวล้อแม็ก จะได้เป็นล้อแม็กพิเศษกว่าตัวคันอื่นโฉมอื่นนะพอได้เป็นล้อแม็กโลโก้ ที อาร์ ดี เลยด้วยนะมีกันมีสี two-tone นะครับหน้าดำปัดเงานั่นเองนะฮะขอบสิบเจ็ดยางกู๊ดเยียร์อ่าเป็นยางนะครับปี สองพันยี่สิบ แล้วด้วยนะครับ สวยๆลูกค้านี้รถเพิ่งเข้ามานะบอกได้เลยว่าผมรีบนะครับนำรถมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าจะบอกได้ว่าคันนี้นะครับเบาะเอาไปปรับสภาพด้วยนะครับใจร้อนนะฮะก็รีบเอารถมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนกลัวจะไม่ทันนะฮะ นี่เลยในส่วนของตัวซุ้มล้อต่างๆนะครับ สวยๆนะประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนี้ไม่มีนะฮะ บอกได้เลยเราการันตีได้เลยสามารถลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้เลยอ่าบันไดนะครับถ้าเป็นตัวปกตินะ จะเป็นสีดำตัดกับสี โครเมียมหรือว่าอลูมิเนียมนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำหมดเลยอ่านะฮะดูหล่อเลยนะครับตัวเครื่องอย่างที่บอกเป็น วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะนะเราต่อภาษีมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะกระจกก็จะเป็น กระจกแท้เลยมีลายน้ำเป็นโตโยต้าหมดเลยทั้งสี่บานนะครับแล้วก็ในส่วนตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับนี่เลย สวยจัดเลยคันนี้นะฮะเนี่ยรถบางๆลูกค้านะเดี๋ยวเราดูรอบนอกก่อนนะครับแล้วก็ชิ้นที่สามที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะฮะก็จะเป็น sport bar ด้านหลังนั่นเองนะฮะนี่ตีตา ที อาร์ ดี มาเลยนะแล้วก็ไม่เท่านั้นเขาติด Kevlar มาด้วยนะฮะสีขาวตัดดำอย่างหล่อลูกค้าอย่างหล่อจริงนะฮะคันนี้ นะ แล้วก็ในส่วนตัวสติกเกอร์นะครับถ้าตัวโฉมหน้าแชมป์สติกเกอร์ยังเป็นนะครับยังเป็นโลโก้แบบนี้อยู่นะฮะถ้าเป็นตัวใหม่เขาจะเป็นลายสวยๆนะฮะอันนี้ก็ก็ถือว่าสวยนะในปีนั้นนะครับผมนะ นี่คัสซีช่วงล่างนะสุโหสวย สวยโคตรๆนะคันนี้นะครับไฟท้ายนะก็จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะคันนี้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้แต่ว่าเขาติดเพิ่มความสวยงามนะเป็นตัวกรอบสีโครเมียมมาให้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ไฟเบรกโน้ตที่สามเป็น แอล อี ดี นะครับนี่โลโก้ Hilux Vigo นะครับนี่ติดมาจากโรงงานเลยแล้วก็ นะกันชนหลังนี่นะครับเป็นกันชนหลังชุดแต่ง ที อาร์ ดี ด้วยนะครับ ที อาร์ ดี เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นสีดำแดงขาวนะ นะสามสีนี้เท่านั้นนะครับนะ หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้จะไม่มี ที อาร์ ดี แล้วก็จะเปลี่ยนจาก ที อาร์ ดี เป็น Rocco นะลูกค้านี่เลยอ่าเดี๋ยวมาดูช่วงล่างหน่อย นี่ลูกค้ายางอะไหล่นะโอ้โหยางอะไหล่ยังไม่ลงจากพื้นเลยดูนะฮะ โอ้ใหม่มากนะใหม่มากเลยนะครับตกยางลึกๆเลยนะฮะเฟืองทงเฟืองท้ายนี่ไม่มีเยิ้มเลยนะในส่วนตัวโช้คต่างๆสวยๆ โอ้สวยจริงคันนี้นะฮะโฉมแชมป์เนี่ยบอกได้เลยว่าใครกำลังมองหานะต้องรีบเลย คันนี้ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะฮะ นี่เรามาดูรายละเอียดในส่วนของด้านท้าย โอ้ตะเข็บกลมดิกเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับนะในส่วนตัวฝาท้ายเนี่ยโห ใสๆลูกค้าใสๆเลยคันนี้นะครับ ก็ติดแม็กเลเนอร์เดิมจากโรงงานเป็นโลโก้โตโยต้าเลย นะ อ่านะครับ ดูมาแล้วประมาณหกนาทีนะครับชอบตรงไหนยังไงนะหรือว่าโหดูรอบรอบนอกแล้วตัดสินใจได้แล้วว่าชอบคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะอย่ารอนะฮะผมบอกได้เลยว่าอย่ารอนะฮะชอบแล้วติดต่อรีบก่อนเลยนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะฮะ อ่ะ ไปดูด้านในนะครับมันเริ่มจากด้านหลังก่อนดีกว่า ภายในนะฮะสำหรับเจ้าตัว ที อาร์ ดี คันนี้นะครับก็ให้มาเป็นโทนสีดำ นะโทนสีดำมีลาย Kevlar นี่ โอ้สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง Kevlar แล้วก็ในส่วนตัวอ่าตัวกรอบนะตัวกรอบตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะครับเบาะ เบาะก็คือเอกลักษณ์ของเขาเลยแหละนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้ายแดงนะครับ นี่เลยเบาะสภาพสวยๆนะฮะ นี่ดูลูกค้าเบาะยังไม่ไม่มาเลยนะผมไปเอามาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับเบาะเราถอดเก็บ ไปเก็บปรับสภาพนะเนื่องจากตัวแก้มนะมีอ่าอยู่ให้นิดนึงนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับนะสามารถรับสายอะไรได้หมดนะครับจอก็จะเป็นจอแบบแท้โรงงานเลยนะฮะ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth ได้เลยนะฮะเกียร์ออโต้สี่ speed นะฮะ ตัวนี้ยังเป็นสี่ speed นะนะครับผม โอ้รายละเอียดสวยจริงๆนะฮะคันนี้สวยมาก สวยมากเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะออโต้ฝั่งคนขับ central lock อะไรมีครบ นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะฮะลูกค้า นี่นะฮะเลขไมล์นะเพียงหนึ่งแสนหนึ่งพันเอ้หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเท่านั้น นี่โหเครื่องสตาร์ทแบบ นิ่งเลยนะครับนะแอร์เย็นฟังเพลงเพราะนะสวยๆ นะครับไม่ต้องตัดสินใจมากเลยนะครับนี่เบาะเขาสวยจริงนะมีปั๊มโลโก้ ที อาร์ ดี ด้วยนะครับ อ่านี่นะฮะเป็นรถปีสองพันสิบสี่แท้นะ นี่นะสองห้าห้าหนึ่งนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะใครที่แบบพลาดคันนี้ผมบอกว่าเสียใจจริงๆนะ นะฮะอ่ะห้องเครื่องนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับคันนี้ เครื่องดีเซลนะโอ้โหเปิดเข้ามาดูฝาเครื่องคุณผู้ชมนะ ฝาเครื่องโหโคตรใหม่เลยนะแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ โอ้เป็นตัวเครื่องดีเซล ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo Intercooler ลูกค้านะห้องเครื่องสะอาดมากรถคันนี้เป็นรถปี สิบสี่จุดสิบห้า ด้วยเนื่องจากเป็นรถเดือนกันวานะปี สิบสี่ เป็นตัวเครื่อง สอง เค ดี นะฮะนะเศษพาน timing ยังไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ใช้ไปอีกประมาณ สี่หมื่นโลค่อยเปลี่ยนนะฮะ นี่เลยรายละเอียดห้องเครื่องสวยจัดเลยสวยจัดจริงๆนะดูแผ่นฉนวนกันความร้อนลูกค้านะตัวนี้ปกติถ้าใช้งานเยอะเนี่ยจะแบบย้วยถ้าคนไม่รักษานะอันนี้คือลูกค้ารักษาดีมากนะห้องเครื่องแห้งสนิทเลย โอ้คันนี้สวยจัดจริงๆนะฮะเป็นผมนี่ถ้านะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะติดต่อมาได้เลยนะแนะนำติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะครับมาเพชรยนต์นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่ๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับชุดแต่งครบเครื่องแบบนี้นะคันนี้ หนีไม่พ้นแน่นอนราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะย้ำอีกครั้งนะก็ลืม ห้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆถ้าลูกค้าอยากออกรถศูนย์บาท ติดต่อมาด่วนเลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะ เพชรยนต์อ่ะเดี๋ยวเราข้ามมาเป็นตัว ตัว gen gen generation อีก generation หนึ่งนะฮะหลังจากตัวหน้าแชมป์ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะก่อนที่จะเป็นหน้าหล่อนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที อาร์ ดี โฉมสุดท้ายนะครับโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเลิกผลิตก่อนที่จะมาเป็น Rocco ก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับคันนี้นะก็จะเป็นตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะ นะครับคันนี้ไม่ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เช่นเดียวกันเหมือนกันนะได้เป็นสีดำนะครับตัวโฉมด้านหน้าจะแปะนะจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะฮะก็ยังคงทรงเอกลักษณ์ของ ที อาร์ ดี นะครับ คันนี้ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับออกรถศูนย์บาทเช่นเดียวกันนะฮะคันนี้ก็จะเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโฉมด้านหน้าคันนี้ให้มันเป็นไฟหน้าแบบ ฮาโลเจนเหมือนกันนะไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะฮะปรับเปลี่ยนกระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกันชนหน้านะครับสเกิร์ตนะครับก็จะเป็นของชุดแต่ง ที อาร์ ดี จากโรงงานเลยนะฮะสวยหล่อนะมีไฟ daytime มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวรถบางๆนะฮะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนี่นะฮะเพราะปลายนี้เหมือนแบบสังกะสีเลยนะครับแล้วก็ ปรับเปลี่ยนมานะฮะก็จะเป็นล้อแม็กอ่าล้อแม็กก็จะเป็น ลายใหม่นะแต่ขอบยังเป็นขอบสิบเจ็ดนะฮะหกรูดิสเบรกคู่หน้าดับเบรกหลังนะไซส์ยางสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะฮะคันนี้อ่านะครับเป็นแม็กปีสองเอ้ยเป็นยางปีสองพันสิบเก้า นะดิสเบรกด้วยดูนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับเดิมๆนะฮะตัวรถเนี่ยไม่มีแบบประวัติเบียดชน มายังไงไม่มีเลยนะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติได้เลย แล้วก็กระจกด้านข้างนะครับให้มาเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แล้วอ่านะครับนี่นะครับรายละเอียดตัวรถนะครับผมลูกค้าอ่าถ้าอยากดูรูปอยากดูอะไรเพิ่มเติมติดต่อมาหาผมได้เลยแล้วก็ในส่วนตัว นะฮะบันไดข้างจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะ นะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมรีโมทก็จะปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นะแล้วก็ในส่วนตัวคันนี้ยังไม่ติดฟิล์มให้นะใครออกครับผมเดี๋ยวผมแถมฟิล์มไปให้นะครับ นะรอบคันเลยนะครับผมแล้วก็กันศาสตร์มาให้นะครับ อ่าเพิ่มมานะครับจะเป็นตัวแหลกราวหลังคานะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนตัวด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นของ sport bar ของ ที อาร์ ดี เหมือนกันนะ สวยๆ เดิมๆนะสติ๊กเกอร์ดูแบบสปอร์ตยิ่งขึ้นนะฮะดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับนะคัสซีนะครับ ดำเมี่ยมเลยนะฮะนี่เลยนะครับ ตัวยางยังลึกๆเลยนะครับ อ่ะในส่วนของตัว ด้านหลังไฟท้ายยังเป็นฮาโลเจนนะครับ มีกล้องถอยหลังมีไฟ เบรกดวงที่สามที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็กันชนหลังก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะครับ ปรับเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ แต่ว่ายังคงยังคงแบบ เอกลักษณ์เหมือนเดิม สีดำตัดแดงนะครับ อ่านะฮะรายละเอียดตัวกระบะนะครับ นี่เลยนะ รอยเม็ดอาร์ตน็อตไม่มีขยับเลยลูกค้านะครับ นี่เลย เดิมๆนะฮะเดิมๆการันตีได้เลยนะครับ ว่ารถเดิมๆแน่นอนนะครับนะไม่ใช่รถซากมาย้อมแมวแน่นอนนะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ประวัติถูกต้องนะครับนะเพราะว่าของเราคัดรถสวยคุณภาพเกรดเอจริงๆนะครับอ่านะครับ ให้ดูรอบๆก่อน เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะ คันนี้ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นั่นเองนะครับ ปี สิบเจ็ด นะ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สี่ ปีนะครับ ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก ปี สามจุดแปดเก้า นะครับ แล้วก็ เจ็ด ปี สี่จุดสองเก้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อ่า นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ด้านในยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิม ดำด้ายแดง แล้วก็มี Kevlar นะครับ อ่า นะครับ หนีไม่พ้น Kevlar นะสำหรับ ที อาร์ ดี เนี่ยนะครับผม เบาะเป็นเบาะสีดำหนังนะครับ นะ เบาะก็สภาพแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนผ้าสักหลาดนะครับ นะ แล้วก็จะมีปั๊ม ที อาร์ ดี ตรงนี้ คือภายในนี่สวย แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานะ ปรับเปลี่ยน belt จะเป็นสีแดง นะครับ belt จะเป็นสีแดงเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ multifunction แบบนี้เลยนะครับ รับสายโทรศัพท์ได้ นะพวงมาลัยหนังนี่ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับนะ แล้วก็ในส่วนตัว จอนะครับ จะเป็นจอมี อ่าในส่วนตัว ซี ดี เอฟ เอ เอ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะครับ เป็นจอ Android แล้ว นี่นะครับ เป็นจอ Android แล้วนะครับ อ่านะครับ สวยๆ สามารถต่อเชื่อม Hotspot ได้เลยนะ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรได้หมด นะครับ Air Manual นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีด ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ รายละเอียดตัวรถคือสวยๆ ใครสนใจนะด่วนเลย ด่วนจริงๆนะครับ มีแค่สองคันนะ คุณลูกค้ามีแค่สองคันเองนะครับ นี่เลย ด้านหลังอะไรก็สวยนะครับ มีที่ วางแก้วนะครับ นะใครชอบนะในส่วนตัวรถกระบะนะชุดแต่งพิเศษนี้รีบเลยนะนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาเพชรยนต์หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องรหัส สอง จี ดี นะครับเป็นรถเดือนมกราปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ วี เอ็น Turbo ขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นโซ่ราวลิ้นแล้วนะครับยังไม่ไม่ใช้เป็นสายพานแล้วนะนะครับเป็นตัวเครื่องรหัสใหม่นะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับ นะ แห้งสนิทเลยนะครับตัวรายละเอียดในส่วนตัวฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับเครื่องเนี่ยคือแห้งสนิทไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะครับผ่านหน้าเดิมๆนะครับ อ่านะฮะ ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิวเดี่ยวนะสำหรับใครอยากดูนะครับก็ติดต่อเข้าไปดูได้ที่ช่องผมเลยนะครับมาเพชรยนต์นะครับ อ่าสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ก็นะครับ ติดต่อกันมาเลยนะฮะผมขอฝากกับเจ้าตัวรถกระบะชุดแต่งพิเศษสองรุ่นของทางค่ายโตโยต้าสองรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใครที่แบบสาวกเขานะครับจะรู้เลยนะครับในส่วนตัวออปชั่นนะครับชุดแต่งเขาถ้าแยกซื้อต่างหากราคาก็เอางา เอาอยู่เอาเรื่องอยู่นะฮะราคาแพงจริงๆนะแค่ล้อแม็กก็สี่ห้าหมื่นแล้วนะครับนะแต่นี้คือได้ชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะครับก็อย่างสีขาวตัวนี้เป็นวีโก้หน้าแชมป์นะฮะเป็นปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับผมไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลราคาขายเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะได้เป็นสีขาวด้วยแล้วก็รถ รถมือเดียวป้ายแดงแล้วก็สีดำฝั่งซ้ายมือผมนะ ก็จะเป็นตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ที อาร์ ดี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าชอบคันไหนยังไงอยากสอบถามอยากดูรูปเพิ่มเติมอยากสอบถามเงื่อนไขอะไร กิ้งกลางกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับนะครับไม่ต้องเกรงใจเลยโทรมาหาผมได้เลยตลอดเลยนะนะครับถ้าไม่รับสายแสดงว่าหลับนะฮะ ก็ขอฝากด้วยนะครับนะชอบรุ่นไหนหน้าไหนติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะเพชรยนต์นะครับย้ำอีกครั้งนะเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะเพชรยนต์หรือว่าเดินทางนะครับเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะมาปรึกษามาคุยอะไรกันได้เลยที่บริษัทของเรานะครับเปิดบริการทุกวันตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเรามีน้ำดื่มเย็นๆมีกาแฟร้อนๆให้กินนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยสุดท้ายนี้นะขอฝากนิดนึงนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดซับนะฮะ กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งนะฮะมีอะไรกดให้หมดเลยนะฮะนะครับช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะผมจะได้ทำคลิปนะรถเข้ามาสวยๆจะได้ทำคลิปให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนื่องจากคอแห้งแล้วนะครับนะครับก็ผิดพลาดประการใดที่รายงานอะไรไม่ตรงสเปคหรือว่าขาดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสามารถแนะนำติชมกันได้เลยนะครับตาม ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าจะเจอนะครับจะเจอรถอะไรจะมาพาชมรถอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับก็ขอฝากด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ